ณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้า นางสาวสุกัญญา คงทันดี ครูกศน.ตำบลประคำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประคำ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงาน นางสาวสมมาตร แป้นดวงเนตร ครูชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประคำ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลประคำ มีข้อมูลที่ตั้งอยู่ที่ 129 หมู่ที่ 9 ตำบลประคำ อำเภอประคำ จังหวัดบุรีรัมย์ มีพิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อ และเบอร์โทรติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล ลิงก์เว็บไซต์ หรือแฟนเพจ สกร.ระดับตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า และอินเทอร์เน็ต มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก มีจำนวนผู้เข้ารับบริการที่สกร.ระดับตำบล และใช้บริการคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi รูปภาพของครูกศน.ตำบล คณะกรรมการกศน.ตำบล และมีการรายงานข้อมูลพื้นฐานครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล ครูมีการรวบรวม ศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา พร้อมทั้งนำแผนไปสู่การปฏิบัติ และการดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมิน สรุป และรายงานผลการจัดทำแผนในระบบ DMIS ที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด ครู 1 คนต่อนักศึกษา 40 คน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มีนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน 64 คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 23 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 39 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ ปฏิทินการพบกลุ่ม บัญชีลงเวลานักศึกษา บัญชีลงเวลาครูผู้สอน จัดทำข้อมูลการลงทะเบียน และแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน มีการประเมินคุณธรรมจริยธรรม มีการตรวจรายงานกิจกรรมกพชของนักศึกษา ครูมีวิจัยในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ครูมีการติดตามช่วยเหลือผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยการออกเยี่ยมบ้านนักศึกษา การสอบถามจากเพื่อน สอบถามผ่านไลน์ เฟซบุ๊กของนักศึกษา ซึ่งส่งผลให้มีนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน นักศึกษามีสิทธิสอบจำนวน 64 คน เข้าสอบจำนวน 55 คน คิดเป็นร้อยละ 85.94 นักศึกษาที่คาดว่าจะจบ เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มีสิทธิสอบจำนวน 18 คน เข้าสอบจำนวน 18 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผู้จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อเทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียน และลงทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป 4 ภาคเรียน รวมผู้ลงทะเบียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 23 คน มีผู้จบหลักสูตรภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 16 คน คิดเป็นร้อยละ 69.57 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน มีจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน เฉพาะรายวิชาบังคับ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เทียบกับนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ 84.10 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ มีนักศึกษาจำนวน 64 คน ที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาบังคับ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 54.69 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปะคำ จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องจำนวน 4 กิจกรรมดังนี้ 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง วิชาการทำน้ำส้มเกล็ดหิมะจำนวน 2 กลุ่ม เป้าหมาย 12 คน ดำเนินการได้ 20 คน 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับภัย และการป้องกันภัยแก่ประชาชน เป้าหมาย 4 คน ดำเนินการได้ 5 คน 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเกษตรยั่งยืนปลอดภัยไร้สารพิษ และเกษตรผสมผสานตามแนวทฤษฎีใหม่ เป้าหมาย 2 คน ดำเนินการได้ 2 คน 4. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงชีวี คืนคนดีสู่สังคม เป้าหมาย 1 คน ดำเนินการได้ 2 คน ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ในการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ การพัฒนาตนเองชุมชนสังคม และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม เมื่อเทียบกับเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปะคำ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ในระดับตำบล โดยมีเป้าหมายการดำเนินงาน 175 คน ดำเนินการได้ 180 คน ตามกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้แก่ผู้รับบริการสกรระดับตำบล กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือ สื่อ ประจำบ้านหนังสือชุมชนตำบลปะคำ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ เพจ เฟซบุ๊ก สกรระดับตำบลปะคำ กิจกรรมตะกร้าหาความรู้ ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปะคำ จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สำคัญให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลปะคำ อาทิเช่น กิจกรรมหมุนเวียนหนังสือสื่อ สู่บ้านหนังสือชุมชนตำบลปะคำ กิจกรรมนิทานอีสปสอนใจ เรียนรู้ด้วย QR Code กับบ้านหนังสือชุมชน บริการยืมคืนหนังสือ นวนิยาย บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมตะกร้าหาความรู้ ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ความสำเร็จในการปฏิบัติงานร่วมกับภาคีเครือข่ายของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปะคำ ถือเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจทางการศึกษา ให้เข้าถึงชุมชน และตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง โดยครูมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการประชุมวางแผน การจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา และสนับสนุนทรัพยากรให้กับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้กับหน่วยงาน ทั้งภายในและภายนอกพื้นที่ ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน อาทิเช่น สำรวจติดตามข้อมูลประชากรอายุ 6-18 ปี ที่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับ สำรวจติดตามข้อมูลประชากร อายุ 3-18 ปี ที่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ตกหล่น ออกกลางคัน หลุดออกจากระบบการศึกษา ร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษา บุรีรัมย์ Zero Dropout Model ผ่านระบบออนไลน์ สำรวจข้อมูลการรู้หนังสือ ปี 2568 กิจกรรมผ้าไทยใส่ให้สนุก สวมใส่ผ้าไทยเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการใช้และสวมใส่ผ้าไทย ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จของการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ครูมีกระบวนการติดตามผู้เรียนรายบุคคล เพื่อเพิ่มจำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 อย่างเป็นระบบ ส่งผลให้จำนวนผู้เข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค ของนักศึกษาสกรระดับตำบลปะคำ กลุ่ม 1003 คิดเป็นร้อยละ 85.94 ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการเพิ่มจำนวนนักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปะคำ พร้อมทั้งได้จัดทำเอกสารผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ที่ผ่านความเห็นชอบจากผู้บริหาร และมีการเผยแพร่ผลงานที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ ผ่านทางเว็บไซต์ ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานอื่น ๆ นอกเหนือจากบทบาทหน้าที่ ภารกิจครูกศน.ตำบล อาทิเช่น งานพัสดุประจำปีงบประมาณพุทธศักราช ร่วมปฏิบัติหน้าที่อาสาสมัคร สนับสนุนการจัดการแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกสนามที่ 18 PT Grand Prix of Thailand 2024 จังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมงานกฐินศรัทธาสามัคคี ประจำปี 2567 ร่วมจัดเตรียมประดับตกแต่งทำซุ้มดอกสะแบงเฉลิมพระเกียรติ ในงาน Color of บุรีรัมย์ 2025 การจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ของสถานศึกษา จัดทำข้อมูลการประชาสัมพันธ์กิจกรรมผ่านเพจ Facebook สกร.ระดับตำบลปะคำ การเข้าร่วมประชุมอบรม โครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการพัฒนาสื่อนวัตกรรมสำหรับจัดการเรียนการสอน โครงการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่บันทึกและรวมผลคะแนน ในการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมงานราชพิธี รัฐพิธี รวมถึงการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและเต็มศักยภาพ ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นต่อ